เตรียมสอบเข้าป หนึ่ง สาธิต และโรงเรียนชั้นนำทั่วประเทศ แนวข้อสอบเข้าป หนึ่ง วิชาวิทยาศาสตร์ ชุดที่ สี่ จากภาพ ข้อใดถูกต้อง ข้อใด เป็นสิ่งที่ไม่มีชีวิต ส่วนใดของพืช ทำหน้าที่ดูดน้ำและธาตุอาหาร ปลาหายใจด้วยอวัยวะใด สัตว์ในข้อใด ไม่ได้กินพืชเป็นอาหาร อาหารในข้อใด ทำให้ฟันผุ วัสดุในข้อใด มีความยืดหยุ่น ข้อใดคือของใช้ ข้อใด เป็นการใช้แรงดึง กิจกรรมในชีวิตประจำวัน ข้อใด เป็นแรงผลัก ดินชนิดใด เหมาะกับการปั้นโอ่ง ดินร่วนเหมาะกับข้อใดมากที่สุด วัตถุบนท้องฟ้า ที่มองเห็นได้ในเวลากลางคืนเท่านั้น สิ่งใดไม่ควรมองด้วยตาเปล่า เพราะอาจทำให้ตาบอดได้ พืชชนิดใด พบได้ในน้ำ ใบของพืช ส่วนใหญ่มีสีอะไร สิ่งของใด ทำมาจากแก้ว ของเล่นใด ที่ทำมาจากกระดาษ วัสดุชนิดใด ที่สามารถกันน้ำได้ อวัยวะใดของช้าง ที่ทำหน้าที่หายใจ น้องๆเก่งทุกคนเลย ฝึกทำบ่อยๆนะจ๊ะ แล้วพบกันในชุดต่อไปค่ะ